มายังไทยอันนี้
มาเอาต่อมื้อนี้เฮาสิมาปราบต่อ
มาต่อมือนี่
เพราะว่ามันเป็นมื้อต่อมากมื้อนี้เพิ่นเว้านะ
อ๋อ แม่นปะ
เออ
นี่มันไปแล้วนี่นี่ไม่แอนมาเนี่ยแต่นี่ที่นี่นี่
ไปแล้ว อืม ใช่
เห็นได้นะเห็นได้ห้างมันนะเด้โอ้บักปูนมึงอย่ายังไปใช่ไหม
โอ้เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว
เออ
ถ่ายเฮ็ดหยังแหละคือบ่เอาบัดนี้
ฮะ
ถ่ายเฮ็ดหยังคือบ่เอา
ถ่ายมันมืดกว่านี้ก่อนแม่มันยังบินเขาบินออก
อืม
จากหน่อยใจเย็นๆเดี๋ยวเจอกัน
คือยังว่ามื้อเป็นอะไรเนี่ยมีหยังแหน่มื้อนี้
ฮะ มีน้ำมันแอดซัง
เครื่องมือสิเขาไปเอาไหนอุปกรณ์
แมนสำลี
สำลีอ๋อ
เออกันไกกันไกตัดลายมัน
กรรไกร มาตอนนี้ทีมงานเราสิเข้าไปแล้ว
เนี่ยแต่ห้างมันรู้ก่อน
อุดเรียบร้อยอุดเรียบร้อย เริ่มเจาะเริ่มจัดนะ
เขาสิกล้าแกะกินมันอยู่บ่บ่ได้
เข้าไปให้เบิ่งใกล้ๆ
ให้ถูก
นี่เครือ เครือ ออกมาออกมา
ออกเลยก็ได้นี่
อืมอย่าพลาดนะ
มันสลบเลย
ออกได้ ตอนนี้เขาจะเอา